เอา รีวิวนะครับผม อี ที เก้าห้า นะครับ โครงช้างเหล็ก เค ดี สองเก้า ล้อเล็กนะครับเข้าร่องมันร่องอ้อยสบายเลยตัวนี้ เดินหน้าสองเกียร์ครับถอยหลังหนึ่งเกียร์ งามๆเลย เอาเลี้ยวกลับมา อี ที เก้าห้า ครับ เครื่องแท้นะครับผม พร้อมใช้งานนะครับผม
น่าจะถอยไม่กัน
ไม่ต้องถอยไม่ต้องถอย ตรงนู้น พอ เอาหางลง เครื่องนิ่มๆนะครับผมอัตราเร่งดีน้ำมันเครื่องดันดีนะครับ ไฟหน้าติดเด้อรุ่นนี้ หางช้างเหล็กครับ เค ดี สองเก้า อาร์ อัตราเร่งดีครับ ไม่มีผิดหวังนะครับ พร้อมใช้งานเลยพี่ท่านใดสนใจสอบถามได้ครับร้านเด่นเจริญยนต์นะครับ อำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารเบอร์โทรครับศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด ห้า เก้า ห้า เจ็ด เจ็ด แปดนะครับผม ประมาณนี้ โอเคนะครับ จัดส่งในทั่วประเทศครับเก็บเงินปลายทางได้เลย